ไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ส่งเสริมสินค้าเกษตรรวมถึงผลิตภัณฑ์ OTOP เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและกระตุ้นการค้าเกษตรอินทรีย์สู้ผลกระทบจากโควิด -19 ที่ผ่านมาค่ะ ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนำโดยนายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เปิดงานประชารัฐพัฒนาเกษตรอินทรีย์ของดีวิถีแม่ฮ่องสอน ช่วยเหลือผู้ประกอบการทางเกษตรอินทรีย์ ให้พวกเขาเหล่านั้นมีช่องทางการจำหน่ายทางการตลาดที่เพิ่มขึ้น เพื่อดึงกำลังซื้อสินค้าจากท้องถิ่น รวมถึงนักท่องเที่ยวภายในประเทศ ให้มาจับจ่ายเพิ่มขึ้นเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ รวมถึงจะทำให้มีเงินสะพัดในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ เดินหน้าแล้วค่ะ ตอนนี้ปลุกเศรษฐกิจการค้าทางการเกษตรอินทรีย์ สู้กับสถานการณ์ของโควิด -19 ซึ่งภาพบรรยากาศภายในงาน คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีการจัดจำหน่ายและแสดงสินค้าเกษตรอินทรีย์ และผลิตภัณฑ์ OTOP ซึ่งได้คัดสรรคุณภาพนำมาจำหน่ายมากกว่า 30 คูหา เป็นผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ที่มีศักยภาพ และยังมีกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ไม่ว่าจะการจัด Business Matching การอบรมสัมมนาความรู้หัวข้อทางการตลาดค่ะ สร้างองค์ความรู้ทางการตลาดสมัยใหม่ สร้างรายได้ เพิ่มพันธมิตรทางการค้า เครือข่ายทางธุรกิจ เสริมสร้างศักยภาพ เสริมสร้างขีดความสามารถเพิ่มโอกาสทางการค้าให้กับผู้ประกอบการเกษตรอินทรีย์ด้วย มีนิทรรศการการแสดงผ้าจากชาติพันธุ์ต่างๆ รวมถึงการแสดงศิลปะวัฒนธรรมนะ มีสาวสวยใส่ผ้าพื้นถิ่น
คุณทิติพรเมื่อเช้าเราอ่านข่าวคู่กันเนี่ยรู้สึกจะเป็นที่แก่นมะกรูดจังหวัดอุทัยธานีเป็นอีกแหล่งหนึ่งเหมือนกันที่มีเรียกได้ว่าชาติพันธุ์ใกล้เคียงกันอย่างนี้การแสดงสวยงามไม่แพ้กันเมื่อเช้าเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ นะคะคุณมองการแสดงหรือคุณมองนางแบบหรือเปล่าคะอ๋อผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์ฮะผมคิดดีมากเลยนะครับ
ค่ะ
ใน